จอห์น บาร์นส์อดีตปีกของลิเวอร์พูลชี้เป้าหนึ่งในนักเตะที่เหมาะย้ายมาเล่นให้กับหงส์แดง จอห์น บาร์นส์อดีตปีกระดับตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชื่อว่าเมสัน เมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี คือนักเตะในแบบที่หงส์แดงต้องการ สำหรับเมาท์เหลือสัญญากับเชลซีถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้า และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ ก็ไม่มีความคืบหน้า เนื่องจากนักเตะต้องการค่าเหนื่อยที่ 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่เชลซีพร้อมจ่ายที่ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ส่งผลให้มีแนวโน้มที่เมาท์จะย้ายออกจากทีมท่ามกลางกระแสข่าวว่าได้รับความสนใจจากทั้งลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งบาร์นส์มองว่าเมาท์เหมาะกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากบาร์นส์กล่าวว่า ผมคิดว่าเมสัน เมาท์จะเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการ ถ้าคุณมองที่จุดแข็งของเขาในฐานะกองกลางเขาบุกได้เล่นเกมรับได้เต็มไปด้วยพลังลุยไปข้างหน้าวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่คือนักเตะในแบบที่ลิเวอร์พูลต้องการ เขาจะเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการผมยินดีต้อนรับการเซ็นสัญญานี้แน่นอนถ้าเขาเลือกมาเล่นกับลิเวอร์พูล